ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว เริ่มแล้ว มีผู้ปกครองมารับไปแล้ว ข้าวหอมหยุดเล่นเลย ถ้าเหนื่อย ข้าวหอม ข้าวหอม เดี๋ยวอ้วก โอ้ย บ่ฟัง นั่น โบนัสหล่นแล้วเห็นไหม ดื้อหลาย ถ้ามันเหนื่อยก็อย่าวิ่งลูก มันหมุน มันเวียนหัว เดี๋ยวเอาเวลาอีกจัก 8 นาทีเนาะพี่น้อง เก็บเวลาจัก 8 นาที ให้เพิ่นเล่นอีกจัก 8 นาที อะไรคะ
ยายทำช่องอะไรคะ
ข้าวหอมนฤมลกับยายหอมหอมค่ะ YouTube ค่ะ อันนี้พูดอยู่นี่ข้าวหอมค่ะ ข้าวหอมนฤมลค่ะ
เดี๋ยวหนูไปติดตาม
ติดตามให้หน่อยนะคะ คนดูเกือบ 9,000 แล้วนะ คนติดตาม ข้าวหอมนฤมล อีกช่องหนึ่งก็ยายหอมหอม มีสองช่องค่ะ เดี๋ยวยายจะถ่ายคลิปสั้นค่ะ ค่ะ ติดตามให้หน่อยนะคะ ข้าวหอมนฤมล
อันตอนนี้เลย
เก่งมากเลยค่ะ เห็นบ่พี่น้องเบิ่ง อันตอนนี้คือถ่ายวิดีโอยังบ่ลง แต่ว่าไลฟ์สดนั้นยังไม่ได้ถ่าย แต่ว่าถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวสักพักหนึ่งยายจะลงวิดีโอสั้นเด้อ เดี๋ยวยายถ่ายเสร็จสัก 8 นาทียายก็จะลงวิดีโอสั้นเนาะ ข้าวหอมนฤมล <laughs> อันเล็กก็จะเป็นยายหอมหอม มีสองอย่าง ดูได้สองอย่างเลย น่ารักนะคะ เขามาไหว้สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กน้อยน่ารักนะคะ มารยาทดีครับ สวัสดีครับ เห็นไหม ลูกหลานเขาเจ้าสอนดี เห็นไหม เห็นผู้ใหญ่เขาเจ้าก็มายกมือไหว้ บ่ต้องให้บอกยากพี่น้อง เด็กน้อยเขาใหญ่แล้ว เขาฮู้จักความเนาะ เขามาถามว่ายายทำช่องอะไรคะ ยายก็เลยบอกว่า นี่แหละ ตามที่บอกนี่แหละพี่น้อง เอ๊ะ ทำไมน้ำตรงนี้มันพุ่งคืออะไร ยายมาถ่ายบ่อยนะ ยายจะรอน้องข้าวหอมกลับอีก 5 นาทียายก็กลับแล้ว แต่ว่ายายจะลง เผื่อว่าวันไหนฝนตก ยายไม่มีอะไรถ่ายก็จะถ่ายเด็ก อ้าว ทำไมแจกนมอีกแล้วเหรอลูก หรือว่าแจกไปแล้ว
เพื่อนเขาไม่มา
อ๋อ เพื่อนยังไม่มา ยังไม่เปิดเน็ตเหรอคะ แต่นี้ยังไม่ได้ลงนะ ทำวิดีโอสั้นอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ลง ตอนที่เราคุยอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ไลฟ์สด แต่ไลฟ์สดนะ ยายไปถ่ายที่ทุ่งนามาแล้ว แต่ตอนนี้เป็นของเด็ก ยายจะลงวิดีโอสั้นเอา จิ้มหน้านะลูก จิ้มหน้าผากนะ จิ้มเข้าไปคำว่าทั้งหมดน่ะ จิ้มเข้าไปตรงหน้าผากตรงโปรไฟล์อ่ะ มันจะขึ้นทั้งหมดเลย ทีนี้เราเลือกจิ้มเอา เราจะจิ้มดูคลิปสั้น หรือจะจิ้มดูคลิปยาว หรือจะจิ้มดูไลฟ์สด มันจะมีให้บอกทุกอย่างเลย เข้าใจอยู่ใช่ไหมเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายอาจจะไปเที่ยวสนามบิน และ บึงพลาญชัยจะถ่ายคลิป ปลาหรือว่าหอโหวตมาให้ดู
ให้ดูกดไลค์ให้นะคะ
โอเค เยี่ยมมากขอบคุณค่ะ <laughs> ได้กดไลค์ให้ <laughs> เนาะ เห็นมอพี่น้อง FC ตัวจริงมาแล้ว <laughs> เก่งมากค่ะ นี่แหละค่ะ ต่อไปก็จะได้ศึกษา เดี๋ยวยายชอบถ่ายภาพ เดี๋ยวยายไปกรุงเทพยายจะเที่ยว ถ่าย สวนสยามหรือแดนเนรมิตหรืออะไรมาให้ดู หรือดรีมเวิลด์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ยายไปเที่ยวอ่ะจะเอาลงให้ดูนะ ถ้ามันมีสถานที่เที่ยวยายจะไปกรุงเทพวันที่ 30นะยายไปจองตั๋วเครื่องไว้แล้ว ใช่ใช่ ไม่แพง <laughs> สองคนกับน้องหอม สองคนกับน้องหอม ไม่ถึง 3,000ไม่ถึง 3,000ไม่แพง ขี่55 นาทีถึงเลย2-3 พันนี่แหละ ประมาณ3,000ไม่ถึง3,000ด้วยซ้ำไปลูกไม่แพงสองที่นั่งกับน้องหอมไง55 นาทีถึงกรุงเทพเลย ไม่แพง ไม่ถึง3,000แต่ถ้ารถทัวร์มันก็เป็นพันอยู่เด้ลูก600-700 800นะสองคนก็พันกว่าเด้ แต่เวลามันกระชับมันสั้นกว่า แม่ข้าวหอมเพิ่นจองตั๋วให้ ตอนแรกยายก็นึกว่าหลายพันอยู่แต่ว่าถ้า2,000กว่าก็คือว่าบ่ถือว่าแพงปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเด็กน้อยเขาเจ้าจะมายืนกดไลค์ให้ เดี๋ยวยายจะลงคลิปสั้นให้ภายใน4-5 นาทีนี้จะลงเลยอ่ะ
นี่ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะลงคลิป